ครับสวัสดีพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ มานำสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆนะครับ และคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยทีเดียวเชียวนะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องอาหารของต้นยาง ฝนตกนะครับ ตอนนี้ฝนตกทุกวันติดต่อกันมา1อาทิตย์แล้วนะฮะไม่ได้กรีดเลยนะครับ เดี๋ยวมาพูดเรื่องเกี่ยวกับที่เป็นอาหารของ ต้นยางเนี่ยเราให้ปุ๋ยไปแล้วเนี่ย โดยเฉพาะปุ๋ยคอกนะครับ เราจะสังเกต อะไรหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะมันอะไร รากเห็นเป็นฝอยๆสีก็โอ้ฝนตกลงแรงด้วยเอาเรารีบทำคลิปก่อนแล้วกัน เห็นขาวๆ เป็นฝอยๆเหมือนพยาธินะครับ หลายคนตกใจคิดว่าในสวนยางมีพยาธิหลังจากที่ให้ปุ๋ยคอกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคือพยาธิจริงหรือไม่นะครับไปดูกัน นี่นะครับ สังเกตบริเวณนี้บ่าวโรจน์ ให้ หว่านปุ๋ยคอกนะครับ นั่นก็คือปุ๋ยขี้สุกรขี้หมูนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้หญ้าคา นี่นะฮะจะเห็นสังเกตเห็น เป็นรากฝอยนะครับ รากฝอยที่กำลังเดิน รากเดินนะครับ หาอาหารเนี่ย เขาได้อาหารเขาเห็นอาหารเขาก็จะ เดินตามอาหารไปนะครับ บริเวณนี้คือบริเวณที่บ่าวโรจน์หว่านปุ๋ยคอกนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า เป็นฝอยๆไม่ใช่พยาธินะครับ มันเป็นรากฝอยนะครับ ของต้นยางพาราเหล่านี้แหละ กำลังเดินหาอาหารที่อยู่บนดินนะครับ ที่บ่าวโรจน์ วางไว้นะครับ ให้หว่านไว้นะครับ เนี่ยก็คือสอบนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ นี่คืออันนี้เตรียมที่จะ หว่านนะครับ กองไว้เนี่ยนะครับ อันนี้คือขี้หมูนะครับ ขี้หมูหรือมูลสุกรนะครับ อันนี้ครับหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ บอกได้เลยครับ นี่คือรากฝอยของต้นยางพารานะครับ จะสังเกตเห็นไหมครับ เห็นยางออกนะครับ เนี่ยเขาก็เดินแล้วนะฮะเขาเริ่มเดิน หลังจากที่มีปุ๋ยหรือมีอาหารเขาก็จะเดิน นะฮะเดินหาอาหารเดินกินอาหารในช่วงนี้ฉะนั้นสังเกตได้ง่ายว่าเมื่อเราให้อาหารไปแล้วเนี่ย ราก ฝอยนะครับก็จะเดิน นะครับบน ดินให้เราเห็น เยอะแยะไปหมดนะครับ บางที่ก็เห็นบางที่ก็ไม่เห็นนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ถ้าดินสมบูรณ์หรือ อาหารสมบูรณ์เนี่ยเราก็จะเห็น เนี่ยบริเวณรากเห็นไหมครับ เม็ดยางเห็นนะฮะ ขาวๆเนี่ย ยางเม็ดยางของ รากฝอยของยางพารานะครับ เมื่อใดที่มีอาหารสมบูรณ์ ดินสมบูรณ์ดีนะครับ การเดินของรากก็จะดีด้วยนะครับนั่นก็แสดงว่าการได้รับสารอาหารการได้รับอาหารของ ต้นยาง เนี่ยครบ แน่นอนนะครับผม